วันนี้ก็เนื่องจากที่เอ่อแก๊งเรา เค เค Knocking No One Kamui City นะ <laughs> คือคือแก๊งเราอะเด็กใหม่เยอะ ทีเนี้ยมันมีธรรมเนียมอยู่ว่ามันต้องแบบรับลงรับน้อง ซึ่งวันนี้เรื่องงามยามดีเดี๋ยวเรามารับน้องกันนะ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ทุกคนเอ่อไปเจอกันที่เกาะคามุย
A few moments later.
หุยฉลาม
โอ้ยมีฉลามด้วยเหรอ
เชี่ยมีดิ
เขาเห็นเขาเห็นเมื่อกี้ กัดปะวะ
<laughs> วันนี้โคตรเกรียนนะบอกเลยเดี๋ยวจัด ไอพวกเด็กใหม่อะโดนหนักบอกให้
หนักหนักเหรอ
หนักๆเลย จูนนรก แสงทุกอย่าง จูนนรกไอ้นั่นเลย เงี้ย ทุกคนแรงอ่ะเหี้ยดิ โหแรงเกินดูดิ โคตรแรงอ่ะทุกคน ต้องคุมไปดีว่ะ คือกูให้เวลาถึงเที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืนเนี่ยต้องมารวมตรงนี้เข้าใจปะ รวมสัตว์
ครับเกียร์นะห้าสิบ
ห้าสิบนาที
ห้าสิบ
ห้าสิบนาที
นี่ทุกคนใช่ไหม
ไม่ถึงห้าสิบนาทีด้วย
อยู่ไหม
กูลดให้สี่สิบอันแล้วกันทั้งนั้นนะ
นอนเหรอ
คนละสี่คนละสี่สิบหนังเสือดำนะ
ครับผม
ก่อนเที่ยงคืน
ครับ
พร้อมยัง
แก๊ปมาแล้ว
พร้อมแล้วครับ
นี่
เฉพาะใหม่หรือว่าทุกคน
ทุกคนเลยไป อ่ะโอเค นี่คือการรับน้องนะครับผมบอกกับเป็นคอนเทนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมอ่ะ ผมอาจจะจะกลายร่างเป็นเสือแล้วไปไล่กัด <laughs> ผมจะกลายเป็นเสือแล้วไปวิ่งไล่กัดคนในแก๊งให้หมดเลยเหี้ยกัน <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มฟาร์มหนังเสือดำไปสักพักแล้วมันเริ่มล่าสัตว์กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นเสือก่อน ตัวนี้แหละไอสัตว์ เพชฌฆาต เริ่ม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  เอาเมียกูก่อนเลย <laughs> เขาเยอะคนเลย แตก
ชิบหายเสือกัดกู เรียบร้อยตาย
ลงรถดิ ลงดิ
เก็บหมูสับ เรียกแล้วเรียกแล้ว
เหี้ยแก
เอ้าอะไรอ่ะ
เอามาเตอร์กำลังเก็บ
หลังมึงอ่ะเว้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
อุ้ยพี่ปี
อุ้ย สะดุดที่อะไรวะเนี่ย เรามันโจมตีรถได้ป่าวะ โจมตีรถไม่ได้ว่ะเหี้ย
เสือขาวกันเต็มเลยหมอ
เอาหมอด้วยอ่ะ
จ้าจ้าจ้า
หมออยู่ตรงนี้อยู่แล้วเหลือหมอไว้คนหนึ่ง นี่นี่เดินคู่กับเสือดำเนี่ยว่ะเนียนๆไปเพื่อนๆกัน นี่เดี๋ยวเนียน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 กับเสือดำนี่ นี่ครับผมให้ทั้งแก๊งมาล่าเสือตอนนี้กันนะ เนียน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  นี่เนียนนะเนียนนะ ไอ้เหี้ยเลื่อนรถไอ้สัตว์มันย้ำกูจะกูตาย ตาย นี่ไงมึงห้าวไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ห้าวเหรอ ดูดูเหี้ยหมีดูเหี้ยหมี
ชนเลย เออ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เหยียบซ้ำไม่ต้องลุกเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงมึงห้าวเหรอ เอาเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม นี่ก็เอาใช่ไหม ไบเบสเหรอ
อุ้ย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 
เฮียก่อน
ช่วยด้วย
เฮียก่อน
ช่วยด้วย อุ้ยตี ตีตี
เอาเหรอใครเอา เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วตัวสับ ว้า ตีกันเองเฮีย นี่ไงละมึงตีกันเองเหรอ
เอาเงินมาห้าหมื่น เหลือสองหมื่น
โดนอะไรไปวะ
โดนเสือกัดมั้ง
เสือกัดมั้ง
พูดเลยเสือขี้แค้น
เสือขี้แค้นอ่ะตีตาปุ๊บแม่งมาจากไหนไม่รู้
ใช่
ใช่เหรอ
เราเปิดไปเพราะว่าแล้วเขาจะได้รู้ว่าคนไหนเป็นคนไหนไง
ไม่ทำไมหนูไม่เห็นเจอเลยอ่ะ
มันแรกเลย มันแรกเลย
ตัดมาดิเฮีย
บอลดิครับรออะไรอ่ะ
ช่วยดิเฮีย
เต็ม